ส่งมอบผลงานตกแต่ง Toyota Hiace หลังคาเตี้ยแบบ VIP จัดเต็ม จะหน้าตามออกมาเป็นแบบไหนนั้น เดี๋ยวไปรับชมคลิปต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ SCD Autosales ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางการติดต่อเชิญด้านล่างเลยครับ ครับผมคันนี้คือ Toyota Hiace หลังคาเตี้ยป้ายแดงนะครับ ลูกค้านะครับ ได้ทำการซื้อรถกับทาง SCD Autosales ก็คือบริษัทใหม่ของทางเรานะครับ แล้วก็ได้ให้เราเนี่ยนะครับออกแบบจัดเต็มจัดใหญ่ภายในภายนอกแบบครบวงจรนะครับ พร้อมส่งมอบทันทีนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะหน้าเดิมๆไม่ใช่แบบนี้ อันนี้มีการเปลี่ยนหน้าใหม่หมด ตัวนี้เป็นหน้าแบบ Lexus นะครับ มีไฟ Sequential แบบนี้นะครับ เป็นไฟ LED 3 ดวงแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆ ชุดแต่งรอบคันจัดเต็มหน้าท้ายข้างนะครับ จัดใหญ่จัดเต็มทั้งหมดนะครับนี่คือชุดกระจังหน้าที่เปลี่ยนใหม่ ฝากระโปรงก็เปลี่ยนนะครับ มันจะได้รับกับชุดกระจังหน้าแบบนี้ ไฟก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เป็นไฟ Sequential แบบนี้นะครับ ได้ความเรียบหรูอลังการแบบ Lexus เลยนะครับ เอาล่ะตามมาครับ ตามมาด้านข้างกันบ้างดีกว่า นะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็น ล้อฟอสนะครับ นี่แบบโรลส์รอยเลย เพราะว่าตัวนี้ต้องบอกว่าเวลาวิ่งเนี่ยโลโก้ตัวนี้ไม่หมุนด้วยนะ ต้องบอกเลยว่าสวยงามจัดเต็มนะครับ รับกับชุดกระจังหน้าที่เป็นแบบรังผึ้งแบบนี้ ล้อก็จะเป็นลายรังผึ้งแบบนี้เลยนะครับ สวยงาม รัดด้วยยางนี่ตัวนี้อะไรเอ่ย เป็นยาง Continental นะครับนี่ Max Contact MC6 นะครับ แบบนี้เลย 235/55 R18 นะครับ ยางใหม่ แม็กใหม่แบบนี้ติดตั้งให้ลูกค้าไปเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ fender เห็นไหมนะครับ รับตีโป่งคุ้มมาแบบนี้เลยครับ คุมมาแบบนี้ รอบข้างแบบนี้ สเกิร์ตรอบคันแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูรอบด้านนอกก่อนด้านนอกก่อนนะครับ ตากล้องตามมานิดนึง นี่ล้อสี่วงแบบนี้เลย ด้านท้ายเห็นไหม ก็จะมีนี่เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ชิ้นบนนะครับ ไฟดวงที่ 3 ก็เปลี่ยนนะครับ ฝาท้ายนะครับ มีติดตั้งแบบนี้เป็นไฟแบบนี้ยาวๆ ไฟเลี้ยวแบบนี้เป็น sequential นะครับ ชุดสเกิร์ตด้านล่าง เปลี่ยนทั้งคันรอบคันแบบนี้ ใครที่บอกว่าอยากได้ชุดแต่งในสไตล์แบบ Lexus แบบนี้ติดต่อมาได้เช่นกันนะครับอ่ะดูด้านในบ้างดีกว่า เปิดฝามาประตูหน้ามาเห็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นเบาะ เปลี่ยนใหม่นะครับ ทรงใหม่เลยนะฮะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แบบนี้นะครับ เพิ่มไฟนิดนึงครับ จากกล้องจะได้เห็นภาพง่ายๆอ่ะแบบนี้เลยนะครับเบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ เบาะนั่งข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับ แบบนี้นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็หุ้มหนังกึ่งลายไม้แบบนี้นะครับ เป็นลายไม้เป็น no black นะครับ แผงแดชบอร์ดนะครับ cover ต่างๆนะครับ ปิดผิวด้วย piano black นะครับ เก๊ะก็ปิดผิวด้วย piano black หัวเกียร์ ฝาครอบเกียร์เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ครอบใหม่หมดนะครับ เบ้ามือจับต่างๆนะครับ ครอบด้วย piano black แบบนี้ นะครับในส่วนของจอนะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่าของเดิมมาจากโรงงานจะไม่มีจอ multifunction แบบนี้ไม่มีจอ LED แบบนี้นะครับเพิ่มระบบเข้าไปเพิ่มในส่วนของตัวปรับ multifunction ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับปรับ control ต่างๆเพิ่มเข้าไปเหมือนกันนะครับติดตั้งในส่วนของกล้องรอบคันนะครับมีเหมือนกันนะครับเวลาเข้าเกียร์นะครับเข้าเกียร์เห็นไหม ขึ้นหมดเลยนะครับเป็นกล้องแบบ360นะครับดูได้รอบคันนะครับพร้อมบันทึกเหตุการณ์ในขณะขับขี่ด้วยนะครับแบบนี้ นะครับ เป็นไงนี่แค่แบบคร่าวๆนะอ่ะด้านตรงนี้นะครับคอนโซลตรงนี้ตรงกลางนี่เห็นเราก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับเปิดไง เปิดแบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เห็นไหมฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นโอเค เปิดมาเห็นไหมมีตู้เย็นด้านในนะครับสามารถแช่น้ำนะครับแช่ผ้าเย็นได้เป็นไอเดียนะครับไม่ใช้ปิดไปแบบนี้นี่มีที่วางแก้วนะครับที่วางโทรศัพท์มี USB-C แบบนี้ชาร์จแบตได้แน่นอนที่พื้นดูที่พื้นกันไปนะครับพื้นก็มีการปูพื้นไม้ลามิเนตนะครับเป็นลายหินอ่อนสีครีมเบจแบบนี้สวยงามแล้วก็มี scuff plate กันรอยนะครับชิ้นบนชิ้นล่างนะครับกันรอยเดิมของโรงงานนะครับช่วยได้เยอะเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ เปิดมาปุ๊บ ก่อนขึ้นไปเห็นบันไดข้างไหม ติดตั้งเพิ่มเติมแน่นอนต้องมีนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างสูงนะครับเราก็ต้องทำเพิ่มเติมบางทีคนเฒ่าคนแก่เดี๋ยวเวลาขึ้นลงรถไม่สะดวกเราก็จะมีการเหยียบ เป็นอีกชั้นหนึ่งเข้าไปแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีนะครับก้าวสูงแน่นอนนะครับก็ควรมีเหมือนกันเวลาปิดก็คือเก็บเข้าไปแน่นอนนะครับแล้วก็นะครับด้านในนะครับขออนุญาตถอดรองเท้านิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของเบาะ VIP รุ่น Luxury D นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดจากทางเรานะครับถามว่าทำไมต้อง Luxury D D แปลว่า Diamond นะครับหัวเพชรแบบนี้เป็นไอเดียของรุ่นนี้เลยนะครับเป็นปรับไฟฟ้าปรับอะไรได้บ้างนะครับ Seat Control นะครับ เดินหน้าถอยหลังเอนนอนมีหมดนะฮะนะหัวมงหัวหมอนก็ปรับไฟฟ้าได้นะฮะ นี่ปรับไฟฟ้าได้นะครับมีหมดเลยนะครับสไลด์เดินหน้าถอยหลังมีหมดนะฮะ เป่าลมร้อนลมเย็นมีหมดนะครับนั่งสบายนะครับใครที่ตัวใหญ่ลองดูไอเดียบอกตัวนี้ได้เลย Luxury D นะครับฝากไปด้วยตัดเย็บสีแดงลืมบอกคันนี้ ต้องบอกว่าลูกค้าชอบสีแดงแดงทั้งคันนะครับเบาะก็ยังแดงเบาะหน้าก็แดงเบาะท้ายก็แดงนะครับแดงทั้งคันนะครับแม้กระทั่งเพดานฝ้าที่เป็นไฟดาวแบบนี้ก็ปิดผิวด้วยหนังสีแดงแบบนี้แม้กระทั่งช่องลมก็มีการพ่นสีแดง นะครับแบบนี้เลยเห็นไหม ไฟดาวแบบนี้เลยสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ไฟ strip light ไฟเส้นสามารถเปลี่ยนสีได้ก็ดูเป็นไอเดียนะครับนอกจากนี้ multi entertainment นะครับในรถนะก็มีในส่วนของ ตัวนี้เพิ่มในส่วนของจอระบบ Android นะครับเพิ่มเข้าไปนะครับก็สามารถ control ดูหนังได้นะครับเดี๋ยวรอมา standby แป๊บหนึ่งระหว่างรอนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับเราก็เพิ่มในส่วนของคอนโซลนะครับเตี้ยวางเท้านะครับเป็นที่พักเท้าในลักษณะประมาณนี้ ลูกค้าอยากให้มันแบบ ยืดหยุ่นก็ลักษณะประมาณนี้มีวางแก้วนะครับแบบนี้เลยนะฮะ มีที่ชาร์จแบตด้วยนะเป็นไฟ AC นะครับชาร์จปลั๊กโน้ตบุ๊กได้นะครับ โน้ตบุ๊กโทรศัพท์ไทซงไทซีมีหมด อันนี้ standby เรียบร้อยแล้วเป็นไง ตัวนี้เป็นระบบ Android นะ touch screen นะครับ เปิดแอปได้หมด YouTube มีหมดนะฮะ Netflix Prime เปิดได้นะฮะใช้อินเทอร์เน็ตแชร์เข้าไปนะครับสามารถเล่นได้หมดเลยหรือจะ Wireless นะครับ Display นะครับ Mirror หน้าจอ Mirrorcast Apple AirPlay ได้หมดนะรองรับหมดเลยนะฮะเป็น touch screen ด้วยหรือถ้ามีสื่อภายนอกเป็น USB นะครับก็มาเสียบไปนะฮะไม่ใช้งานพับเก็บ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว อันนี้เป็นรีโมทของทีวีจอบนนะฮะ ส่วนไฟพวกนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หมดเลยนี่ ปรับเปลี่ยนสีได้นะฮะ เดี๋ยวเราลองปรับสีหน่อยสีคงสีเขียว นี่ปรับเห็นไหมปรับได้หมดเลยน้ำเงินฟ้าม่วงนะปรับได้หมดไม่ชอบสีไหนปรับได้หมด นะครับหรือจะปรับ เป็นเฟดแบบนี้ก็ได้นะครับปรับเปลี่ยนสีตามโทนได้หมดเลยนี่อันนี้สีฟ้านะครับเขียวแดง blue เปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้หมดนะ สวยงามนะฮะเป็นไอเดียนะครับนี่ก็จัดเต็มเลยทั้งคันแล้วก็ด้านข้างตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ต้องบอกว่ายาวนิดนึงเพราะว่าทำหลายรายการนะฮะพวกนี้จะเป็นปุ่มในส่วนของปรับ สวิตช์ ทั้งระบบเลยนะฮะพวกไฟในรถเนี่ยไม่ใช้ปิดให้หมดนะครับไม่ใช้ปิดให้หมดนี่เปิดปิดทีระบบเลยอันนี้ไฟนะครับ ส่องต่างๆเปิดให้หมด นะครับนี่พวกนี้ก็จะทำงานทั้งหมดเลยนะครับในห้องโดยสารสามารถคุมจากตรงนี้ด้านข้างก็จะมีช่อง USB เพิ่มเติม USB จัดเยอะมากนะครับ นะครับหลายจุดเลยนะครับมีการปิดผิวด้วยหนังแบบนี้มีฮะมีซ่อนไฟ LED แบบนี้สอดเอกสารตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็ด้านข้างนะครับเพิ่มเติมในส่วนของม่าน นะปิดก่อนโอเค อันนี้โอเคมีหลายจุดเลยเพราะมันหลายตำแหน่งนะเป็นม่านไฟฟ้านะฮะแบบนี้ เหมือนแบบว่าอยู่บนแบบเครื่องบินเลยเห็นไหม อารมณ์แบบเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวอย่างเงี้ยมันต้องมีแบบม่านไฟฟ้าแบบนี้นะฮะกดขึ้นลง นี่ นะครับ ปิดไปนะครับไม่ต้องเห็นเดือนเห็นตะวันเลยนะฮะทำงานในห้องโดยสารนอนหลับกันยาวๆกันไปนะครับปิดไปนะฮะ ลักษณะประมาณนี้นะครับมี 4-5 ตำแหน่งเลยนะฮะ 4-5 จุดนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับด้านหลังนะครับฝาท้าย5ตำแหน่งเลยนะครับอ่ะแล้วด้านหลังกันบ้างเนี่ยปีนขึ้นมาครับตากล้องปีนขึ้นมา นี่ ปีนขึ้นมา ตรงนี้ก็ในส่วนของ VIP นะครับลูกค้าก็ทำเป็นแบบโซฟานะครับสามารถ control ตรงนี้ได้ มีสไลด์เดินหน้าถอยหลังนะครับสไลด์เดินหน้าถอยหลัง เพิ่มพักน่องในตัว ปรับเอนแยกซ้ายขวาเบาะนวดอุ่นเย็นมีหมดนะครับฟังก์ชันเบาะรุ่นนี้นะครับสามารถนั่ง 3 คนก็คือยกขึ้นมาแบบนี้นั่ง 3 ได้ในระหว่างโดยสารระยะใกล้นะครับถ้าระยะไกลแนะนำนั่ง 2 จะดีกว่านะครับแล้วก็ตรงข้างๆก็จะมีในส่วนของลิ้นชักเปิดขึ้นมานะครับฝาเก๊ะเปิดขึ้นมาเป็นที่วางของได้มีช่องวางแก้วน้ำให้นะครับลักษณะการนั่งจะประมาณนี้คันนี้นั่งกันอยู่ประมาณ 6 ท่าน 6 คนนะครับด้านหลังก็สามารถวางของได้นิดนึงประมาณนี้เน้นนั่งกันเป็นหลักนะครับแต่ถ้าวางของก็อาจจะต้องขยับเดินหน้ากันนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับ Toyota Hiace ที่ต้องบอกว่าแต่งเต็มนะครับคันนี้เนี่ยดูคร่าวๆนะ แต่งเนี่ยน่าจะประมาณไม่เกิน1.5 ล้านนะครับมีทอนแน่นอน นะครับฝากด้วยครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับกับรีวิวตกแต่ง Toyota Hiace หลังคาเตี้ยคันนี้ต้องบอกว่ารวมรถแล้วนะรถประมาณคันนี้ประมาณรถประมาณไม่เกิน1.3 ล้านก็ประมาณ1.2 ล้านหน่อยๆนะครับแต่งอีกประมาณไม่เกิน1.5 ล้านนะครับเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 2 2 6 2 7เนี่ยได้นะครับก็ถ้าใครมีงบ budget cost ในประมาณนี้ก็ติดต่อหาพวกเราได้นะครับแต่งตามงบได้เลย2ล้าน7 2ล้าน8 2ล้าน9แล้วแต่นะครับก็ฝากไว้ด้วยกับคันนี้ครับ Hiace หลังคาเตี้ยแต่งเต็มนะครับถ้าชื่นชอบอยากติดต่อเข้ามานะครับตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านล่างเลย หรือจะมาชมผลงานจริงที่นี่พระยามนธาตุบางขุนเทียนซอย2พระราม 2 ช่องทาง Facebook Fanpage YouTube Channel เว็บไซต์และแอดฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานฝ่ายขายขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ คลิปหน้ากับ SCD Autosales ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ